มาเฮือนนางหล้าเอามาหานางหล้าเอาปลาทูมาให้เพิ่นต้มให้มาเด้อพี่น้องนี่ แล้วก็อาหารเศษมาให้มากิน นี่ฮะ ให้เพิ่นต้มให้ซุเพิ่นบ่เมื่อเด้ พากันมาพี่เบิดเด้ แล่นเมื่อแล่นมาอยู่ นางดุกดิก ปีโป้ น้ำตาล เออปีโป้น้ำตาล อันนั้นก็มาอาเพิ่นตัวนั้นนะมาอาเพิ่น มีสี่โตอยู่ในนี่สิได้ได้สะ มาพี่เบิดทั้งแม่ทั้งลูกบ่ยอมเมื่อสิเฮ็ดได้ได้ถึงเจ้าอ้างเบิ่งผู้ผู้น้ำตาลเบิ่งผู้จะบ๊ายบายเสือเขาเด้อเสือข่อยขาวเด้อเสือข่อยสิเปื้อนเด้อ ข่อยใส่เสื้อขาว ปีโป้ปีโป้ คันเมื่อละสิมาน่ะบ่ต้องเมื่อ อยู่นี่แหละ อืม บ่ต้องเมื่อเด้อบ่ต้องแล่นก้นเด้อข่อยบ่ได้เมื่อเฮือนเด้อข่อยสิเข้าเซโนพุ่นเด้อ
คืองามจังวะ
นี่
เป็นแพทย์บ่แม่
เป็นแพทย์
อืมสบายดีพี่น้อง
อืม
อ่าโทรมาสิเป็นแพทย์ได้นี่
มื้อ มื้อนี้แต่งตัวสุภาพเรียบร้อย พุทธนิกร อืมอันน่ะอาหารเศษเกลือมันโลด ต้ม เกลือมันคลุกใส่ข้าวมันกิน ประหยัดนะมันสิไปต้มหลายโตนะอืม ปลาทูนะซื้อให้แต่เพิ่นนั่นแหละเกลือซื้อเพิ่นละปลาทูนะ คอยนั้นสองแม่ลูกซื้อเพิ่นนั่น คาบละโตคอยต้ม
ต้มแตะเขาเราบ่เปลือง
อืมต้มอืม ข้าหาต้มใส่ข้าวนะมันสิบ่เปลืองข้าว
เขาก็บ่เกลือแล้วเขากินแต่ข้าวต้มเพื่อนก็เลือกไหน
อืม คันเฮาสินึ่งเป็นติ๊บจกก็นั่นหันโลดหันมันก็เปลืองแต่ว่ามันก็บ่กินหลายปานใดอีกดุกดิก
อืม เปลือง บ่ค่อยเปลืองเด้ออีตาลกับอันนั้น
พี่โป้ อืมอืม
เก้าอี้นะฮะ
เออเขาบ่กินข้าวหลายซุมนี่นะเขาบ่กินหลายดอกจกในติ๊บก็ได้
ก็ เปลืองอยู่สองพระองค์เขา
ส่วนมากนะเขาสิกินของกินก่อนแล้วจะมากินข้าวนำหลัง พวกนี้นะ <laughs> พี่โป้ <laughs> เป็นยัง เมื่อละแลนมาเมื่อละแลนมาจะไปอยู่พี่บ่ซูนี่บ่หืม มาอยู่ก็มาอยู่ซะไป ซื้ออาหารมาให้ดอก
สั่งได้ทุกอย่าง
นี่กับแม่มอนมาตลาดเด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อห้านน้ำค้าประจำห้านนางสันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยมาอุดหนุนเด้อ
ใครอยากกินน้ำแซ่บอืม มาซื้อร้านนี้เด้อกับ
ขอบใจเด้อแม่อุดหนุน
กาแฟนมทุกอย่างมีน้ำทุกอย่างอยู่นี่แม่มอนที่มากินน้ำมะพร้าว
แม่หมอนใจดีมาอุดหนุนอีกแล้ว
อืม อ่าเด้อพี่น้องเด้อในตลาดเช้าเซโน นี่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 
อุดหนุนแม่ค้าแน่
เออ ผู้ใดมายามแม่มอนแม่มอนจะพามาซื้อน้ำร้านนี่แหละนี่
เอฟ ซี แม่หมอนเอ้ยมาซื้อซอยแม่สั่นเลยเด้อ
<laughs> ถุงละเศร้าพันกีบ
บ่ได้ขายแพงเนาะ
สี่สิบบาทบ่ได้แพงเด้อสี่สิบบาทถุงบักใหญ่ สี่สิบบาท
ขอบใจเด้อเอื้อยใจด
อืม บรรียากาศข้างนอก
อืม แต่โฆษณาซอยน้องแหน่พอได้
แดดแดด เออ
ออกซ่องนั่นซ่องนี่นำเด้
<laughs>
แต่นอกก็อยากขายน้ำไปเป็นอนนาลูกน้องเอื้อยเห็นในใด เนาะ
น้องสาวกับเพิ่นให้เอื้อยโปรโมทห้านให้เพิ่นโปรโมทอันห้านน้ำให้เพิ่นเบิ่งแน่ยกขึ้นเบิ่งอันถุงละสี่สิบบาทนะ
แม่น อย่าพาเด้อทงสี่สิบบาทให้เอื้อยแซ่บๆแซ่บๆหวานๆเย็นๆน้ำข้าวสดเด้อ
เออ เหลือเฟือเห็นบ่พ่อ โอ้น ถุงสี่สิบบาท
กาแฟนมก็มีชานมก็มี
กาแฟนมถุงเศร้าห้า
อยากมีเศร้า
น้ำมะพร้าวถุงเศร้า เศร้าพันกีบสี่สิบบาท
บ่แซ่บตีได้เด้อ
โอนไหมค่ะปากหวานปากหวาน
สั่งได้ ปรับปรุงให้ทุกอย่างนะ
โอเคโอเค
ให้จะถึกใจเลย
อืมเอา
รับเลยขอบคุณค่ะพี่
สาวพัน
โดย
ถุงบักไงสำสิกินหมดมือกับบ่เบิดพี่น้อง
ใจละลาย
<laughs> มะม่วงสุก งามงาม หอยเดือ ผักหวานพี่น้องเอ้ยผักหวานก็มีเด้อเด้ออยู่ลาวมีผักหวานแล้วเด้อ พนักกะเฮ็ด อันนี้นกอีหยังนี่เออนก นกยังอันนี้ โถขายไปได้อันนี้นะ เออจุกหนึ่งสามสิบถือตัวละสิบพัน ไก่ป่า นกเฮ้ยสัตว์ป่าพี่น้อง วันนี้ก็มาเฮือนอ้นนะพี่น้องเด้อไปตลาดอีกเด้อไปวันไปจ่ายตลาด <laughs> ออกจากเฮือนแล้วก็ไป เอาปลาทูไปให้นางหลาต้มให้มาออกจากหันแล้วก็ไปตลาด ออกจากตลาดก็มานี่ <laughs> มาเบิ่งว่าแม่มอนได้อีกยังมื้อนี้ของกินแม่มอน ได้ปลาทูงามงามนี่ กิโลกัว กิโลกัวกะเจ็ดสิบพันกีบ โลหนึ่งคนขายหาสิบพันโลหนึ่ง โลหนึ่งหาสิบพันมันมีมันก็กลายโลโลกัว ปลาทูที่กระเจ้าเห็ดอันปลาหนึ่งอะนะ เห็นปะ งามงาม ได้ปลาทูโลกัวเจ็ดสิบพันกีบ ไปปิ้งกินไปเห็ดจังไดก็เห็ดเนาะของกินของอยากว่าซั่นซะ แล้วก็มาได้ขาไก่แพ็คหนึ่ง ขาไก่แพ็คหนึ่ง แสนหนึ่งขาไก่เนี่ย แสนหนึ่งก็ตกอยู่ ร้อยสี่สิบบาทเนาะ ตกร้อยสี่สิบบาทนี่แหละ เพราะว่าเงินมันก็ขึ้นขึ้นลงลง ขาบักใหญ่ จักจักมืออะไรจังสิหมดนะ ไปซื้อมาเมียน เอาไว้ในตู้ครับส่องผิดเมียน <laughs> ได้ปลาแดกหนึ่งกิโล สหพันกีบ สี่สิบห้าบาท โลหนึ่งสี่สิบห้าบาท ปลาแดกแกงปลาแดกนัวปลาแดกแซ่บ นะ แล้วก็ได้ข้าวปุ้น สิพากันไปตำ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  ซุ่มกันตอนบ่ายๆเนาะ ตำข้าวปุ้น
ไปเฝ้าลงเฝ้าเว้า
โลหนึ่งสิบห้าพัน โลหนึ่งสิบห้าพันกีบกับเศร้าห้าบาทข้าวปุ้นนี่
ใส่ปุ๊บหนี
ก็ได้สลัด สลัดเนี่ยก็
เอาไปเขาก็
สิบบาทห้าพันกีบ สลัดงาม สลัดอ่อน รายการไปตลาดมานี่ แล้วก็ได้เห็ด เห็ดนางฟ้า สามสิบพันกีบ
ไป
บ่ได้อยากซื้อดอก
ไกลลูกไกลเต้าอะไร
แล้วก็
โทรหาเอาลูกลูกตัวใหญ่ลูกเองยัง
ซอยเฮาแหน่แม่ซอยเฮาแหน่คนรู้จักกันลูกหลานที่เสือเนี่ยได้ซะ
ห่วงจะเฮ้ย
ก็เลยซอยซะสามสิบพันหกสิบบาท มีใบอันติ้วพร้อม
ห่วงบ่โต
มาหนึ่งเนาะ เฮ็ดอันนี้มีแต่ดึงเอาแหละเดี๋ยวมันก็มีสมติ้วให้พร้อม หนึ่งก็แซ่บ เฮ็ดนางฟ้าเฮ็ดนางฟ้า หนึ่งแล้วก็เฮ็ดแจ่วปลาแดกเนาะ คันแจ่วบักเล่นนี่ก็จะบ่ถือมัน ต้องเฮ็ดแจ่วปลาแดก หรือแจ่วกะปิบ่แบบนั้นก็แซ่บคือกันนะหนึ่งเฮ็ดนะ นักท่านี่รายการแม่มอนไปตลาด ก็ได้กินน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว บำรุงไตน้ำมะพร้าวเพิ่นว่าว่า บำรุงไตเพิ่นว่า แม่มอนก็สิซื้อสิซื้อกินก็ซื้อกินตลอดน้ำมะพร้าวนะมื้อละถุงมื้อละถุง กันกินมื้อละถุงกะถุงละสามพันเดือนหนึ่งเท่าใดล่ะ เดือนหนึ่งหกแสนน่ะได้นะรายจ่ายเฉพาะน้ำมะพร้าวนี่ถ้าเฮาสิกินมื้อละถุงมื้อละถุง มื้อละสามพันเนาะก็เดือนหนึ่งหกแสนแล้ว ถุงละสี่สิบบาท
โอนลงไปทางหน้างานก่อนด้วย ไปก่อน กันน่ะ งาน อยู่ในลาวหน่อยที่ว่า
เออจำนี่
บ่งานงาน
ไปตลาดมื้อนี้ก็มีแต่คนย่องพี่น้องเอ้ยใส่สุดอันนี้เขาบ่เคยเห็นแม่มอนใส่สุดอันนี้จักเถื่อ ก็มีแต่คนย่อง งามบ่ะ สิไปเป็นพยาบาลอยู่ไสเพิ่นว่า ก็มันคือแพทย์คือหมอน่ะ ใส่แบบนี้ก็คือแพทย์คือหมอ โอ้ยว่าสุดพุทธนิกรว่ะ นุ่งไปวัดจีนไปวัดเจนุ่งเข้าวัดเจ กินจีนอันกินเจสุดอันนี้นะเพิ่นเอิ้นสุดพุทธนิกรเนาะอันนี้นะ แม่มันก็ซื้อหลายปีหลายปีแล้วก็บ่ได้ใส่จักเทื่อก็พับไว้ซื่อๆก็มันสิบ่ได้นุ่ง อืมจนได้ตายปะแล้วก็บ่ได้นุ่ง ก็เลยเอามานุ่งว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง อืมโอเค ได้ทำตลาดได้ส่ำนี้